สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันวันนี้นะคะ หัวข้อของเราก็คือประเภทของผู้กระทำความผิดอาญาในกฎหมายไทยค่ะ เราจะอิงจากเนื้อหาในหนังสือถามตอบกฎหมายอาญาของผู้ช่วยศาสตราจารย์เฉลิมวุฒิสารกิจ เราจะมาดูกันค่ะว่าเอิ่มใครบ้างที่กฎหมายมองว่าเป็นผู้กระทำผิดอาญาได้ แล้วก็มีการแบ่งประเภทเขาไว้อย่างไรบ้าง วันนี้เราจะเน้นกันที่ สอง ประเภทแรกนะคะ เอาละค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า
ครับ ก็หลักการสำคัญข้อแรกเลยเนี่ย ความรับผิดทางอาญาเนี่ยเอ่อมันจะเกิดขึ้นได้ก็เฉพาะกับบุคคลเท่านั้นนะครับ ซึ่งก็คือคนธรรมดา หรืออาจจะเป็นนิติบุคคลก็ได้ สัตว์หรือสิ่งของเนี่ยเป็นผู้กระทำผิดไม่ได้ ปกติกฎหมายก็จะใช้คำกว้างๆนะครับว่าผู้ใด แต่ก็มีความผิดบางฐานที่ระบุตัวผู้กระทำไว้ชัดเจนเลย เช่น ความผิดฐานทำให้ตนเองแท้งลูก ก็ต้องเป็นผู้หญิงใช่ไหมครับ หรือเจ้าพนักงานที่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ อันนี้ก็ระบุตัวไว้
อ๋อค่ะ ในเอกสารนี้เขาแบ่งผู้กระทำผิดไว้ สาม กลุ่มใหญ่ ๆ เลยนะคะ มีผู้กระทำผิดเอง ผู้กระทำผิดโดยอ้อม แล้วก็ผู้ร่วมในการกระทำความผิด แต่วันนี้อย่างที่บอกเราจะโฟกัสที่ สอง กลุ่มแรกก่อน คือผู้กระทำผิดเองกับผู้กระทำผิดโดยอ้อม แล้วก็จะมีแนวคิดเรื่องเครื่องมือในการกระทำความผิด หรือที่เรียกว่า innocent agent ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ ผู้กระทำผิดเอง อันนี้ก็ค่อนข้างตรงไปตรงมานะครับ ก็คือคนที่ลงมือกระทำโดยตรงเลย แบบใช้มีดฟันเอง หยิบซัดไปเอง อันนี้ชัดเจน หรืออาจจะทับซ้อนขึ้นมานิดหน่อย ซึ่งใช้สัตว์เป็นเครื่องมือ
อ๋อ อย่างเช่น สั่งสุนัขไปทำร้ายคนหรือไปคาบของแบบนี้เหรอคะ
ประมาณนั้นครับ หรือแม้แต่ใช้คนที่ไม่มีการกระทำตามความหมายของกฎหมายอาญา เช่น ไปสะกดจิตคนให้ไปทำร้ายคนอื่น หรือเอ่อจับมือคนที่กำลังหลับอยู่เนี่ยไปฟาดหัวคนหนึ่ง คนที่จับมือเนี่ยแหละครับ คือผู้กระทำผิดเอง
อืมหืม ภาพชัดเจนเลยค่ะ แล้วผู้กระทำผิดโดยอ้อมล่ะคะ อันนี้ฟังดูแบบมีอะไรซับซ้อนขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง
ถูกต้องครับ อันเนี้ยจะซับซ้อนกว่า คือมันเป็นการใช้คนอื่นเป็นเครื่องมือเหมือนกัน แต่เป็นการใช้หรืออาจจะหลอกลวง บุคคลอื่นที่เรียกว่า innocent agent ให้ไปลงมือกระทำการที่มันครบองค์ประกอบความผิด โดยที่ตัว innocent agent คนนั้นนะครับ เขาไม่มีเจตนาที่จะกระทำความผิดเลย อาจจะเพราะว่าเขาไม่รู้ข้อเท็จจริงบางอย่างที่สำคัญ หรือมีกฎหมายยกเว้นความผิดให้เขา
อ๋อ นึกออกเลยค่ะ ตัวอย่างคลาสสิกเลยที่แบบหลอกให้คนอื่นหยิบร่มให้ โดยบอกว่าเป็นร่มของเราเอง ทั้งที่จริง ๆ เป็นของคนอื่น แบบนี้ก็เข้าข่ายผู้กระทำผิดโดยอ้อมใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ นั่นเป็นตัวอย่างที่ดีเลย หรือจะจะให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกในเรื่องความรุนแรงนะ เช่น การหลอกพยาบาลที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ให้เอายาพิษไปให้คนไข้กิน โดยบอกว่าเป็นยาวิตามินบำรุงร่างกาย
โอ้โห
พยาบาลก็คือ innocent agent ในกรณีนี้ กฎหมายจะมองว่าไอ้คนที่หลอกเนี่ยคือผู้กระทำผิดโดยอ้อม เสมือนว่าได้ลงมือกระทำด้วยตนเองเลยนะครับ
โห ร้ายกาจมากเหมือนในหนังเลยนะคะ ที่แบบตัวร้ายหลอกใช้คนดีๆ ไปทำเรื่องไม่ดี
ครับผม
แต่กลไกกฎหมายก็มองทะลุไปถึงตัวการได้ แล้วตัว innocent agent ล่ะคะ เขาไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลยเหรอคะ
คือเขาจะไม่ต้องรับผิดชอบในฐานะผู้กระทำโดยเจตนานะครับ เพราะว่าเขาขาดเจตนาถูกไหมครับ เขาถูกหลอก แต่อันนี้ต้องดูเป็นกรณีกรณีไปนะ อาจจะมีความผิดฐานประมาทได้ ถ้าการกระทำของเขามันเข้าข่ายประมาทเลินเล่อ แต่จุดสำคัญเลยที่เราต้องแยกให้ออกก็คือต้องแยกผู้กระทำผิดโดยอ้อมเนี่ยออกจากผู้ใช้ให้กระทำความผิดตามมาตรา แปดสิบสี่
อ๋อค่ะ
อันนี้คนละเรื่องกันเลย
มันต่างกันยังไงเหรอคะ เพราะผู้ใช้ก็คือคนที่ไปจ้างวานหรือไปยุยงส่งเสริมให้คนอื่นไปทำผิดเหมือนเหมือนกันเลย
จุดตักที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ คือเจตนาของผู้ถูกใช้ ผู้กระทำผิดโดยอ้อมเนี่ยเขาใช้ innocent agent ซึ่งเป็นคนที่ไม่มีเจตนากระทำความผิด
ค่ะ ไม่มีเจตนา
แต่ผู้ใช้ตามมาตรา แปดสิบสี่ นะครับ คือการไปใช้คนที่มีเจตนาจะกระทำความผิดนั้นอยู่แล้ว หรือทำให้เขามีเจตนานั้นขึ้นมา
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือคนที่ถูกใช้รู้อยู่แล้วว่าจะทำผิด
ใช่ครับ รู้อยู่แล้ว หรือเกิดเจตนาขึ้นเพราะการใช้ แล้วก็มีอีกประเด็นที่ต่างกัน คือเรื่องการลงมือกระทำความผิด ในทางกฎหมายเนี่ย ผู้กระทำผิดโดยอ้อม ถือว่าลงมือตั้งแต่ตอนที่ไปหลอก innocent agent แล้วนะครับ
อืม
ส่วนผู้ใช้จะถือว่าลงมือก็ต่อเมื่อ ผู้ถูกใช้ที่มีเจตนานั้นน่ะ ได้เริ่มลงมือกระทำความผิดนั้นจริง ๆ แล้ว
กระจ่างเลยค่ะ ทำให้เห็นภาพชัดเจนมาก ๆ เลย ทั้งการลงมือเองโดยตรง การกระทำผ่านคนที่ไม่รู้เรื่อง หรือไม่มีเจตนาก็คือโดยอ้อม แล้วก็อีกแบบคือ การไปเกี่ยวข้องกับคนที่เขามีเจตนาจะทำผิดอยู่แล้ว อันนั้นคือผู้ใช้ ไอแนวคิดเรื่อง innocent agent นี่ก็น่าสนใจจริง ๆ นะคะทำให้เห็นว่าบางทีคนที่เข้าไปอยู่ในสถานการณ์การกระทำผิด อาจจะไม่ได้มีเจตนาทางอาญาเลยก็ได้
ใช่ครับ การทำความเข้าใจความแตกต่างเล็ก ๆ น้อย ๆ เหล่านี้มันสำคัญมากในทางอาญา เพราะมันส่งผลโดยตรงเลยว่า ใครต้องรับผิดชอบ รับผิดชอบฐานอะไร รับผิดชอบแค่ไหน มันขึ้นอยู่กับเอ่อสภาพจิตใจคือเจตนา แล้วก็ความรู้ในข้อเท็จจริงของผู้เกี่ยวข้องแต่ละคนนะครับ
จริงค่ะถึงให้เราต้องมองลึกลงไปในความสัมพันธ์ แล้วก็เจตนาของแต่ละคนในเหตุการณ์นั้นๆ เลย ขอบคุณมากเลยค่ะ วันนี้เราก็ได้ภาพที่ชัดเจนขึ้นเยอะเลยเกี่ยวกับประเภทผู้กระทำผิด ก่อนจะจากกันขอทิ้งท้ายเป็นคำถามชวนคิดไว้นิดนึงนะคะว่า ในโลกยุคปัจจุบันเนี่ยที่มีเทคโนโลยีซับซ้อนมากขึ้น หรืออาจจะมีพวกระบบอัตโนมัติ เอ ไอ ที่ทำงานตามคำสั่งมนุษย์เข้ามาเกี่ยวข้อง ไอแนวคิดเรื่องผู้กระทำผิดโดยตรง โดยอ้อม หรือแม้แต่เรื่อง innocent agent ที่เราคุยกันวันนี้ มันอาจจะต้องถูกนำมาตีความใหม่ หรือปรับใช้อย่างไรในบริบทใหม่ ๆ เหล่านี้บ้าง ก็น่าคิดเหมือนกันนะคะ